ขอรับ องค์ชายเกาหยางทรงช่วยองค์หญิงอานผิงจนตกหน้าผาไปพร้อมกับนางขอรับ
ไม่ได้เรื่อง
ทำไมองค์ชายเกาหยางตกหน้าผาได้ เกิดเรื่องเช่นนี้ได้ยังไง
ฉุลหุกนะขอรับข้าไม่อาจห้ามพระองค์ได้ทัน
ถ่ายทอดคำสั่งข้าค้นหาให้ทั่ว จะต้องหาองค์ชายเกาหยางให้พบไม่อย่างนั้นอย่าคิดว่าจะรอดกลับมา
ขอรับ
ให้พวกโง่ไร้ประโยชน์เอ้ย
ใจะเย็นก่อนเจ้าค่ะ โชคดีที่มือสังหารในครั้งนี้เป็นนักรบพลีชีพของตระกูลชื่อหยุนจึงแน่ใจได้ว่าจะไม่เปิดเผยความลับ
เจ้าพูดถูกแล้ว หากฝ่าบาททรงสืบสวนเรื่องนี้ไม่มีทางที่เรื่องจะสาวมาถึงข้า
เรื่องมาถึงจุดนี้แล้วยังคิดจะปัสสาวะอีกเหรอ ข้าขอให้พี่ข้าหลี่เว่ยหยางองค์ชายเกาหยางเข้ามายุ่งได้ยังไงอ่ะ คือองค์ชายเกาหยางมานะคือองค์ชายเกาหยางมา
อย่าหยาบคายกับท่านแม่ทัพ วางดาบลงไม่เช่นนั้นข้าจะไม่อยู่เฉย
เจ้าไปเถอะ
ท่านแม่ทัพ
น้องข้า เรายังไม่รู้แน่ชัดว่าองค์ชายเกาหยางทรงตกอยู่ในอันตรายหรือไม่ต่อให้สิ้นพระชน ก็อาจไม่ใช่เรื่องเลวร้ายซะทีเดียว
พี่ว่ายังไงนะ
น้องข้าลองคิดดูให้ดี เจ้าต้องการตำแหน่งจักรพรรดิดีๆองค์ต่อไป หรือทั่วป๋าจินกันแน่ หากเป็นทั่วป๋าจิน เจ้าใช้ดาบนี้ บั่นคอข้าได้เลยแต่หากสิ่งที่เจ้าต้องการคือตำแหน่งจักรพรรดิดีๆองค์ถัดไป เจ้ายังมีตัวเลือกอื่นอีกเช่นองค์ชายตงผิงหรือองค์ชายหนานอัน เมื่อทั่วป๋าจินตาย ศึกชิงตำแหน่งองค์ราชทายาทก็จะดุเดือดเลือดพล่าน เจ้าแค่ต้องรอจังหวะเหมาะๆและเลือกคนที่เหมาะสมที่สุด จากนั้นการขึ้นเป็นพระจักรพรรดินี จะสำเร็จง่ายดายยิ่งกว่าปอกกล้วยเลย ดาบ คืออาวุธของบุรุษ น้องข้า เจ้าควรเรียนรู้วิธีใช้ อาวุธเฉพาะตัวของสตรี
ไม่ ไม่จริง องค์ชายเกาหยางต้องไม่ตาย องค์ชายเกาหยางต้องไม่ตาย
ชื่นเอ๋อชื่นเอ๋อลูกแม่
ไม่อยากจะเชื่อเลย หลานชายคนโตของข้าต้องไม่ตายง่ายๆเช่นนี้ จนกว่าจะได้เห็นศพไม่ว่ายังไงข้าก็ไม่เชื่อ รีบส่งคนไปตามหาตัว
พะยะค่ะ
ทรงเย็นพระทัยก่อนพระพลานามัยยังไม่แข็งแรง
ต้องรู้ให้ได้ว่ามือสังหารเป็นใครข้าจะฉีกพวกมันกับผู้บงการเป็นชิ้นๆ
เว่ยหยาง คุณหนู เว่ยหยาง
ตอนที่เราออกมาทุกอย่างยังปกติดี
เว่ยหยาง
ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเกิดเรื่องเช่นนี้กับคุณหนู
เจ้าบอกว่าเชี่ยวชาญวิทยายุทธไม่ใช่เหรอปกป้องเจ้านายก็ไม่ได้ ยังบอกรับใช้ไรค่าอยู่ไปก็ไร้ประโยชน์คนรับใช้
พอได้แล้วไม่ต้องพูดอีกแล้ว
เว่ยหยาง
นี่เจ้าโอดครวญให้ผู้ใด รู้แน่ชัดแล้วเหรอว่านางตายเราเห็นศพนางแล้วเหรอ ร้องไห้หาพระแสงอะไรหากมีเวลามาคร่ำครวญมาคิดหาวิธีตามหาเว่ยหยางไม่ดีกว่าเหรอ
เหล่าหูหยิน
คนรับใช้
ขอรับ
ถ่ายทอดคำสั่งข้าส่งคนของเราออกตามหาคุณหนูรองกับองค์ชายเกาหยางพาทั้งสองกลับมา ไม่ว่าจะเป็นหรือตาย
ขอรับ